ทุกคน พี่ไปได้อุปกรณ์การแสดงมาใหม่ นี่แหละอุปกรณ์การเฮ็ดงานชิ้นใหม่ของพี่ พี่เห็นใน TikTok เขามีอัน 454 พุ้นเด้ แต่พี่ไปซื้อ พี่ได้แบบนี้มา มันก็ดูหนาๆ แข็งแรงนะ มันก็ดูมีคมอยู่ข้างใน คลิปโคตรคมๆ อยู่เด้ คมคล้ายๆ กรรไกรนะ ระหว่างซี่เพิ่นน่ะนะ อยากได้คือใน TikTok มันบ่มี เฮาไปพ้อแบบนี้ เฮาก็ต้องเอาแบบนี้มา เพราะว่านี่ดูแข็งแรง ไม่แพง 200 กว่าบาทเอง ลองดูกัน แล้วพี่น้อง มันบ่คือในคลิปดอก มันบ่คือในคลิป มันออกยาก มันบ่ได้ออกย่อยๆ คือจั่งในคลิปเลยจักหน่อย ของเฮานี่มันบ่บางเนาะ มันออกสิหนักๆ แน่ เห็นบ่นี่ มันก็ไหลออกตามซี่นี่แล้วนี่ มันบ่มานำ บัดเขาเฮ็ดมันคือออกย้วยย้วยย้วยดีแท้ ของเจ้าของเฮ็ด มันคือบ่ออกนำนี่ เห็นบ่นี่ มันหลอดฮู มันหลอดฮู เห็นบ่นี่ มันหลอดฮู มันไม่มาด้วย ไม่เวิร์กนะคะ